แฟนฟิคป๋อจ้าน เรื่องจำเลยหนี้รัก ตอนที่ 4หนีงานแต่ง อีป๋อโดนพ่อบังคับให้แต่งงานกับเสี่ยวห้าว แต่ป๋อไม่ยอม ในห้องรับแขก เสี่ยวจ้านที่นั่งกำมือแน่นจนเหงื่อเต็มมือไปหมด นั่งฟังพ่อลูกทะเลาะกัน และป๋อดันเอาจ้านมาเป็นข้ออ้างที่จะไม่แต่งงาน เพราะแบบนี้จ้านก็เลยต้องมานั่งฟังเรื่องที่พ่อของป๋อไม่ยอมรับตนมาเป็นสะใภ้ อีป๋อเองก็ไม่ยอมพ่อง่ายๆเหมือนกัน แกจะแต่งงานกับไอ้เด็กคนนี้ไม่ได้ พ่อพูดเสียงดัง เขาหมายถึงเสี่ยวจ้าน ยังไงผมก็ไม่แต่งกับเสี่ยวห้าว ถ้าพ่ออยากให้มีงานแต่งนี้นะ พ่อก็แต่งเองซะเลยสิ ผมจะแต่งกับเสี่ยวจ้านคนเดียวเท่านั้น พูดจบ อีป๋อก็เดินออกไป เสี่ยวจ้านค่อยๆลุกขึ้นด้วยความสั่นกลัว เพราะพ่อของป๋อดูน่ากลัวกว่าป๋อซะอีก เสี่ยวจ้านก้าวขาจะเดินตามป๋อไป แต่ก็ต้องชะงักเมื่อถูกเสียงที่น่าเกรงขามรั้งเอาไว้ หยุดก่อน จะยอมแต่งงานกับมันเหรอ พ่อป๋อถามด้วยท่าทีที่ดูนิ่งๆ เสี่ยวจ้านยืนก้มหน้ามองต่ำไม่รู้ว่าจะตอบยังไงจริงๆ เพราะจู่ๆตัวเองก็ดันมีบทบาทในชีวิตป๋อซะได้ อีป๋อเดินกลับมาตามเสี่ยวจ้านพอดี เสี่ยวจ้านก็เลยรอดไป เสี่ยวจ้าน ทำไมไม่ตามผมมา น้ำเสียงดุเข้มเอ่ยเรียก เสี่ยวจ้านรีบหันมามองอีป๋อและรีบเดินตามออกไป มันดื้อเหมือนแม่มันจริงๆ พ่อป๋อยืนยิ้ม เอ๊ะ มันยังไง ป๋อไม่ยอมแต่งงานแล้วทำไมพ่อถึงยิ้มล่ะ อีป๋อ คุณเอาฉันไปอ้างแบบนั้นทำไม เสี่ยวจ้านถามด้วยความไม่เข้าใจ ทำแบบนี้ไม่รู้หรือไงว่ากำลังทำให้เสี่ยวจ้านรู้สึกเจ็บปวด แล้วยังไง หรือว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับผม อีป๋อหงุดหงิดใส่เสี่ยวจ้านแล้วก็เดินไป เสี่ยวจ้านยืนคิดแบบงงๆว่านี่มันอะไรกันแน่ ไหนบอกว่าเป็นแค่นายบำเรอ เป็นแค่คู่นอน แล้วทำไมจู่ๆถึงจะแต่งงานด้วย ฉันตามคุณไม่ทันจริงๆ อีป๋อ จะเอายังไงกับฉันกันแน่ จ้านสับสนไปหมด ป๋อจะแต่งงานกับเขาแทนเสี่ยวห้าว สรุปแล้วป๋อรักหรือไม่รักเขากันแน่ ความคิดของเสี่ยวจ้านมันช่างว้าวุ่น กลางดึกคืนนั้น อีป๋อกลับเข้าห้องมาด้วยความเมา จานที่รอป๋ออยู่ พอเห็นอีป๋อเมาก็รีบเข้าไปพยุง ก่อนที่จะพามานอนที่เตียง นี่คุณไปกินเหล้ามาเหรอ ถึงว่าล่ะกลับดึกจัง เสี่ยวจ้านพูดคนเดียวพึมพำ อีป๋อหันมามองหน้าเสี่ยวจ้านด้วยสายตาที่แปลกๆ ก่อนจะพูดบางอย่างออกมา เสี่ยวห้าว วันนี้นายน่ารักนะ ปอกำลังจะจุ๊บปากจานแต่เซียวจ้านก็เอามือมาบังปากปอไว้ ฉันไม่ใช่เสี่ยวห้าว เซียวจ้านน้ำตาซึม แต่เห็นว่าปอเมาจึงคิดหลอกถามสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ อีปอทิ้งตัวนอนหงายลงบนเตียง อีปอ เสี่ยวจ้านเรียกปอดูว่าพอจะคุยได้หรือเปล่า อืม อีปอครางตอบเพราะหนักลิ้น พูดแทบไม่ไหว คุณรักเสี่ยวห้าวใช่ไหม ทั้งๆที่กลัวในคำตอบ แต่จ้านก็อยากรู้อยู่ดี ก็รักนะสิ รักมากด้วย เขาพูดด้วยความเมา เสี่ยวจ้านทำใจอยู่นิดหน่อย ก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังอยากจะถามอีก แต่ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว งั้นจ้านขอถามอีกก็แล้วกัน แล้วทำไมคุณ ถึงไม่ยอมแต่งงานกับเสี่ยวห้าว อีปอเงียบ เสี่ยวจ้านเลยถามต่อ ถ้าคุณรักเสี่ยวห้าว ฉันว่าคุณควรแต่งงานกับเขานะ เสี่ยวจ้านเจ็บปวดมาก แต่ก็กัดฟันพูดมันออกไป คุณควรแต่งงานกับคนที่คุณรัก ไม่ควรเอาฉันไปแทรกกลาง ระหว่างเขากับคุณ แต่ดูเหมือนว่าอี้ปอจะหลับไปแล้ว เสี่ยวจ้านจึงเปิดประตูห้องและเดินออกไป แต่ตอนที่เสี่ยวจ้านปิดประตูไปแล้ว ปอก็พูดขึ้นมา คนที่ผมรักเลย เหมือนผม ก็ควรแต่งงานกับเสี่ยวจ้าน น่าเสียดายที่จ้านไม่ได้ยินประโยคนั้น ก่อนหน้านี้ที่อีปอเมากลับมา เขาไปดื่มกับเสี่ยวห้าวและไหควาน เรื่องแต่งงานเพื่อบริษัท เดี๋ยวฉันแต่งเอง ไหควานเริ่มบทสนทนา เสี่ยวห้าวก็นั่งอมยิ้มเล็กๆอยู่ข้างไหควาน ฉันคุยกับพ่อแล้ว เรื่องที่แกอยากแต่งงานกับจ้าน นายต้องขอบคุณฉันเลยนะ อี้ปอ เสี่ยวห้าวที่นั่งเงียบมาสักพักก็ได้พูดขึ้นมา ขอบคุณเรื่องอะไร อี้ปอไม่เข้าใจ เขาถามอีกฝ่ายกลับไปด้วยความไม่ชอบใจเท่าไรนัก ก็ไอเรื่องที่พวกลูกน้องมันพูดกันว่านายเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่จ้านมาอยู่ด้วย มันดันไปถึงหูพ่อของนาย แล้วฉันก็กลับมาอเมริกาพอดี เขาพูดยังไม่ทันจบ จู่ๆก็หยุดพูดกลางคัน เพื่อมองดูอาการของหวังอี้ปอว่าอยากจะฟังต่อหรือไม่ แล้วไง อี้ปอเริ่มสงสัยและอยากรู้ทำให้เสี่ยวห้าวยกยิ้มออกมา ง่ายๆเลย เรื่องทั้งหมดมันเป็นแผนของพ่อนายไง อีปอหันไปมองไหควานที่นั่งพยักหน้าและอมยิ้มพลางมองมาที่เขา นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ อีปออยากจะฟังให้ละเอียด สรุปแล้วมันคือแผนทำลายกำแพงในใจของปอ ที่ปอตั้งตนว่าจะไม่ยอมรับใครอีก ตั้งแต่วันที่เสี่ยวห้าวหักหลัง แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว อีปอควรพังกำแพงนั้นทิ้งซะ ไหควาน เสี่ยวห้าว และพ่ออยากรู้ว่าอีปอรักเสี่ยวจ้านจริงหรือเปล่า แต่เพราะปอปากแข็ง ถ้าถามต้องไม่ยอมพูดแน่ๆ จึงได้วางแผนนี้ขึ้นมา เมื่ออีปอเข้าใจทุกอย่างแล้ว เขาก็ดื่มจนเมาปลิ้น กลับมาที่ปัจจุบัน ร่างบางเดินรับลมเย็นอยู่หน้าบ้าน พลางคิดว่าควรจะทำยังไงดี จนเวลาผ่านไปหลายวัน วันนี้ที่ปอจะได้แต่งงานกับเสี่ยวจ้านก็มาถึง แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เสี่ยวจ้านอยู่ในชุดสูทสีขาวทั้งชุด อีปออยู่ในชุดดำมีเสื้อเชิ้ตด้านในเป็นสีขาว เสี่ยวจ้านไม่ยิ้มเลยตั้งแต่วันนั้น วันที่อีปอบอกเสี่ยวจ้านว่ารักเสี่ยวห้าว แต่มันคือรักแบบเพื่อนนี่สิ วันนั้นปอเมาเลยพูดไม่จบ แต่เสี่ยวจ้านก็เข้าใจผิดไปแล้ว เสี่ยวจ้านคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ที่ทำได้ในตอนนี้คือห้ามให้มีงานแต่งนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เขายอมเจ็บปวดคนเดียว แต่ไม่ยอมให้อีปอต้องมาทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รัก เสี่ยวจ้านจึงตัดสินใจที่จะหนีงานแต่งในครั้งนี้ ใกล้จะได้เวลาแล้ว ยังหาเจ้าสาวไม่เจออีกเหรอ อีปอพูดกับลูกน้องที่เพิ่งจะรายงานไปเมื่อครู่ แต่เขาก็ร้อนใจ จนต้องถามมันซ้ำๆ ผมเกณฑ์คนที่มีทั้งหมดหาจนทั่วแล้วครับ แต่ไม่เจอคุณเซียวเลย ลูกน้องคนสนิทเอ่ยบอก อีปอยืนเท้าสะเอว มองซ้ายที ขวาที ด้วยใจที่กระวนกระวาย เสี่ยวจ้าน คุณหายไปไหน เขาตะโกนออกมาด้วยความหงุดหงิด เวลาร่วงเลยไปจนฟ้ามืด ลมที่กรรโชกแรงเหมือนฝนจะตกโต๊ะเก้าอี้ในงานแต่งกระจัดกระจาย ดอกไม้ที่ประดับหลุดลุ่ยเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด อีปอนั่งหอบเหนื่อยจากการพังข้าวของพวกนั้น หลังจากที่ได้อ่านจดหมายที่เสี่ยวจ้านทิ้งเอาไว้ให้ คุณแต่งงานกับเสี่ยวห้าวเถอะนะอีปอ อย่าเลือกแต่งงานกับฉัน เพียงเพื่อประชดเสี่ยวห้าวเลย ถ้าฉันยอมแต่งงานกับคุณ คุณอาจจะต้องทนทรมานที่จะต้องอยู่กับฉัน ฉันเองก็คงทนรับความเสียใจนั้นเอาไว้ไม่ไหว เพราะงั้นขอให้คุณมีความสุขกับคนที่คุณรักนะครับ บลอไม่ต้องตามหา ฉันรักคุณจากเสี่ยวจ้าน พ่อไหควานและเสี่ยวห้าวได้แต่ยืนดูอยู่ห่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามปอ ไม่ให้อาละวาดทำลายข้าวของในงาน อีปอไม่เคยบอกรักเสี่ยวจ้านเลย การกระทำของเขา มันบอกแค่ว่าเสี่ยวจ้านเป็นเพียงตัวประกอบในชีวิตก็เท่านั้น แม้ครั้งนี้อีปอจะเสียใจมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังไม่คิดที่จะพูดคำนั้นออกไปอยู่ดีสำหรับหวังอี้ปอ การที่จะบอกรักใครสักคน มันเป็นเรื่องยากขนาดนั้นเลยเหรอ เสี่ยวจ้านหนีมาเช่าบ้านอยู่ที่ริมแม่น้ำ ที่นี่มีบ้านพักอาศัยน้อย คนก็น้อย ทำให้เสี่ยวจ้านรู้สึกว่ามันสงบ แถมดูปลอดภัย และมั่นใจว่าปอจะหาเขาไม่เจอ เขาพอมีเงินเก็บอยู่บ้างนิดหน่อย พอที่จะเช่าบ้านและซื้ออุปกรณ์มาทำขนม ส่งขายในตลาดเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆบ้าน รายได้จากการทำขนมขายไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็พอให้เสี่ยวจ้านใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้สบายๆ ยามค่ำคืน เสี่ยวจ้านนั่งมองดาวอยู่ที่หน้าต่างพลางคิดถึงใครบางคน ดวงตาน้อย มีน้ำใสเอ่อคลอออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขากำลังคิดถึงหวังอี้ปออีกแล้วทำไมการลืมคนที่ไม่รักเรา มันทำใจให้ลืมได้ยากขนาดนี้ แต่ก็หวังว่าสักวันจะลืมคนใจร้ายอย่างหวังอี้ปอได้ วันเวลาผ่านไป เสี่ยวจ้านมาอยู่ที่นี่ได้ครึ่งเดือนแล้ว คนที่เสี่ยวจ้านรู้จัก พอที่จะพึ่งพาได้ก็มีเพียงเจ้าของบ้านเช่าเท่านั้น วันนี้ป้าเจ้าของบ้านทำต้มไก่หม้อใหญ่ จึงตักใส่ถ้วยแบ่งมาให้เสี่ยวจ้านได้ทาน ถ้วยต้มไก่ถูกจัดวางอยู่บนโต๊ะอาหารในครัว ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เอามาให้ผม เสี่ยวจ้านก้มหัวให้ป้าเพื่อเป็นการขอบคุณ ไม่เป็นไร ช่วงนี้ดูเหมือนไม่มีแรงกินเยอะๆนะ ป้าจับไปที่บ่าของเสี่ยวจ้านแล้วตบมันเบาๆ ขอบคุณมากเลยครับป้า ใบหน้าสวยยิ้มแย้มออกมา เอางั้นก็ชิมสักหน่อยสิ ป้าดันถ้วยต้มไก่ขยับให้เสี่ยวจ้าน เสี่ยวจ้านยิ้มตอบป้าและนั่งลงบนเก้าอี้ เพื่อที่จะตักต้มไก่กิน แต่เพียงแค่ซดน้ำเข้าปากก็ต้องวิ่งไปอ้วกทันที ป้าเจ้าของบ้านเห็นก็ตกใจ จึงรีบวิ่งมาลูบหลังให้ เมื่ออ้วกเสร็จเสี่ยวจ้านก็หอบเหนื่อย ป้าเจ้าของบ้านพยุงเสี่ยวจ้านมานั่งที่โต๊ะอาหารที่เดิม แต่พอเสี่ยวจ้านมองเห็นต้มไก่นั้นก็จะอ้วกอีกแล้ว เสี่ยวจ้านลุกวิ่งไปอ้วกที่เดิมอีกครั้ง ป้าเจ้าของบ้านก็ตามไปลูบหลังให้อีกรอบ เป็นอะไรไหมเสี่ยวจ้าน ป้าว่าไปหาหมอหน่อยไหม ป้ามีรถ เดี๋ยวป้าให้ลุงขับไปให้ ป้าพูดไปพลางลูบหลังให้เสี่ยวจ้านไป ไม่เป็นไรครับป้า อย่าลำบากเลย ผมคงเหนื่อยมากเกินไป พักสักหน่อยเดี๋ยวก็คงจะหาย เสี่ยวจ้านเกรงใจป้าเขาจึงปฏิเสธ แต่ป้าว่าอาการของหนูมันแปลกมากเลยนะลูก นี่ถ้าหนูเป็นผู้หญิง ป้าคงคิดว่าหนูแพ้ท้องซะแล้ว จบคำของป้าร่างบางก็ตะลึงกับคำพูดนั้นทันที พร้อมกับพึมพำออกมาเบาๆ แพ้ท้องอย่างนั้นเหรอ ใช่ นี่มันอาการเหมือนคนแพ้ท้องเลย แต่ว่าเราอะเป็นผู้ชาย คงไม่ใช่แพ้ท้องหรอกมั้ง <laughs> ป้าคงคิดมากไปเองนะ ป้าพูดแบบติดตลก เธอคิดว่าตัวเองคงจะเพี้ยนไปแล้ว ที่คิดว่าผู้ชายแพ้ท้อง เสี่ยวจ้านเอามือกุมท้อง และคิดอยู่ในใจว่าตัวเองท้องหรือเปล่า ก่อนจะตัดสินใจให้ป้าพาไปหาหมอ งั้น ป้าครับ ผมขอรบกวนป้า ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลทีสิครับ ณ โรงพยาบาล คุณตั้งครรภ์ได้6 สัปดาห์แล้วครับ หมอพูดบอกกับเสี่ยวจ้าน เสี่ยวจ้านรู้สึกดีใจมากที่ในท้องของเขามีเด็กน้อยตัวเล็กๆอยู่ แต่มันเป็นเรื่องแปลกที่เขาสามารถท้องได้จริง แต่เขาก็รู้สึกดีใจเป็นที่สุด มือบางลูบคลำที่ท้องเบาๆ พลางยกยิ้มด้วยสีหน้าที่เบิกบาน ต่อไปนี้เสี่ยวจ้านก็ไม่ต้องอยู่ลำพังอีกแล้ว เพราะอีกไม่นานเจ้าตัวน้อยก็คงจะออกมาอยู่เป็นเพื่อนเขา เสี่ยวจ้านกลับจากโรงพยาบาลมานั่งคุยกับป้าที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆเลยลูก หนูเป็นผู้ชายแต่ท้องได้ น่าแปลกจริงๆเลย หมอว่ายังไงบ้าง ป้าถามด้วยท่าทีที่ดูตื่นเต้นและดีใจพร้อมกับเป็นห่วง ผมต้องดูแลตัวเองหน่อยครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ชายที่ท้องได้ มันจึงลำบากไปหน่อย ผมจึงต้องทำอะไรให้ระวังหน่อยครับ เพราะอาจแท้งได้ง่ายๆ เซียวจ้านบอกเล่าพลางยิ้มแย้มอย่างสดใส มีอะไรให้ป้าช่วยก็เรียกป้าได้นะลูก ป้าเจ้าของบ้านใจดีกับเซียวจ้านมาก ทั้งเป็นห่วงทั้งรักเซียวจ้าน เหมือนเซียวจ้านเป็นลูกคนหนึ่งของเธอ เพราะป้ากับลุงแกไม่มีลูก เซียวจ้านที่น่าเอ็นดูจึงได้เป็นที่รักของป้าไปโดยปริยาย หลังจากที่ป้ากลับบ้านไป เซียวจ้านก็เดินมานั่งในห้องนอน เขานั่งลูบท้องตัวเอง พลางนึกในใจว่า ถ้าหากตอนนี้อี้ป๋ออยู่ด้วย จะดีใจไหมที่เขาท้อง พอนึกแบบนั้นน้ำตาก็เริ่มไหลลงมา เสี่ยวจ้านยังคิดถึงอี้ป๋ออยู่ทุกวัน ยังรักและยังห่วงใยอี้ป๋ออยู่เสมอ แต่ก็ต้องทำใจอดทนให้ได้ ผ่านไปหลายวัน เสี่ยวจ้านยังทำขนมขายอยู่เหมือนเดิม แต่ก็แพ้ท้องหนักเหมือนกัน ทำให้แทบจะไม่มีแรงทำอะไร แต่เงินที่มีมันก็จะหมด ถ้าหากไม่ทำก็จะไม่มีเงินใช้ ถึงแม้ร่างกายจะไม่ไหว แต่เสี่ยวจ้านก็ยังพยายามที่จะพาตัวเองเอาขนมไปส่งที่ตลาดหวังอี้ปอที่ตามหาเสี่ยวจ้านไปทั่วทุกที่ ก็ได้ตามมาจนเจอเสี่ยวจ้านพอดี อีปอเห็นเสี่ยวจ้านยืนอยู่หน้าร้านขนม เขาดีใจมาก สองขากำลังจะวิ่งเข้าไปหา แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่ออีปอเห็นว่าเสี่ยวจ้านกำลังจะล้ม และเจ้าของร้านขนมก็ออกมาประคองไว้ นั่นทำให้อีปอยืนกำหมัดแน่น แต่ในใจก็คิดว่าเป็นเพราะตัวเองที่ทำให้เสี่ยวจ้านหนีมา หากเสี่ยวจ้านจะมีคนอื่น ปอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปห้าม อีปอเดินหันหลังกลับไปด้วยใจที่ขุ่นมัว เขาเศร้ามากที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ คงต้องโทษตัวเองที่ไม่ทำอะไรให้ชัดเจน จะมารู้สึกผิดในวันที่เขาจากไป มันก็สายเกิน แต่วันหลังอีปอกลับมายืนรอเสี่ยวจ้านอยู่ที่หน้าร้านขนม เมื่อรู้ว่าเสี่ยวจ้านอยู่ไหน ปอก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาแอบดู ตอนนั้นปอคิดแค่ว่า แค่ได้เห็นหน้าเสี่ยวจ้านก็ดีใจแล้ว ขอแอบดูอยู่ห่างๆก็พอ และวันนี้เขาได้ลองเดินไปซื้อขนมที่เสี่ยวจ้านทำมาให้กิน อีปอทำทีคุยกับเจ้าของร้าน เพื่อหลอกถามเรื่องราวของเสี่ยวจ้านไปในตัว คุณขายอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ อีปอถามคนขาย ก็ขายมาได้หลายปีแล้วนะครับ คนขายตอบ ขายดีใช่ไหมครับ ขนมอร่อยแบบนี้ จริงๆ ขนมอร่อยแบบนี้เพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้แค่ไม่กี่เดือนเองครับ อ๋อ ครับ คนที่ทำขนมคงไม่ใช่คุณสินะ อีปอพยายามไล่ถามถึงเสี่ยวจ้าน คุณรู้ได้ยังไงครับ อีปอตกใจจนหน้าเสีย ถามแค่นี้เขาก็จะโดนจับได้แล้วเหรอ เมื่อพ่อค้ามองดูลักษณะท่าทางของอี้ปอ เขาก็เข้าใจไปอีกแบบก่อนจะพูดต่อ แสดงว่าคุณเป็นนักชิมสินะครับ คนขายขนมยิ้มให้ อีปอค่อยโล่งใจหน่อย จึงยิ้มพยักหน้ากลับไป เมื่อคนขายเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น อีปอก็สวมรอยซะเลย ขนมนี่เป็นคุณเซียวจ้านที่ทำมาให้ครับ คนขายพูดบอกกับอีปอ คุณเซียวจ้านก็พักอยู่ที่ไหนเหรอครับ อีปอรีบถามเพราะความอยากรู้จนลืมระวังตัวไปว่าตอนนี้เขากำลังหลอกถามเรื่องของเซียวจ้านอยู่ อีปอกังวลว่าถามแบบนี้จะถูกสงสัยไหม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงรอคำตอบด้วยความหวัง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้คำตอบที่ต้องการกลับมา คุณอยากจะรู้ไปทำไมกัน คนขายขนมสงสัย ก็ ผมอยากจะสั่งขนมของเขาไปส่งที่โรงแรมผมหน่อย มันอร่อยมากเลย จะเอาไว้ไปต้อนรับแขกน่ะ <laughs> อีปอยิ้มปนหัวเราะเจือนๆออกมา วังอีปออ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ แต่เจ้าของร้านขนมเคยคุยกับเซียวจ้านเอาไว้ว่าห้ามบอกใครว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่ว่าใครจะถามก็ช่างห้ามบอกเด็ดขาด เจ้าของร้านขนมจึงไม่บอกอี้ปอว่าเซียวจ้านพักอยู่ที่ไหน สั่งกับผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงบ้านคุณจ้านหรอก คุณจ้านงั้นเหรอ หรือว่าคนคนนี้จะมีความสัมพันธ์อะไรกับเซียวจ้าน อีปอคิดในใจก่อนจะถามออกไป แล้วคุณจ้านเขามีแฟนหรือยังครับ มีแล้วครับ ตอนนี้คุณจ้านเขาก็ คนขายชะงักไป เมื่อนึกขึ้นได้ว่าห้ามพูดเรื่องท้อง อีปอไม่ได้สนใจที่จะฟังต่อ แค่ได้ยินว่าเซียวจ้านมีแฟนแล้ว หัวใจของเขาก็หล่นวูบอีกครั้ง หลายวันผ่านไป อีปอยังคงแวะมาที่ร้านขนม เขาบอกกับคนขายว่าจะเหมาขนมที่เซียวจ้านทำทั้งหมด วันถัดมาเซียวจ้านนำขนมมาส่ง เจ้าของร้านบอกว่ามีคนชอบขนมของเซียวจ้าน และเขาจะเหมาขนมที่เซียวจ้านทำไปจนหมดทุกวัน มันดีมากจริงๆ เพราะเซียวจ้านจะได้เงินเพิ่มอีก จะได้เก็บเอาไว้ตอนที่คลอดลูก เพราะตอนนั้นคงต้องใช้เงินอีกเยอะ อีปอตามแอบดูเซียวจ้านและตามเฝ้าที่ร้านขนมอยู่แบบนั้นนานถึง1 เดือน จนอยู่มาวันหนึ่ง อีปอได้แอบเดินตามเซียวจ้านไป จนรู้ว่าเซียวจ้านพักอยู่ที่ไหน แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปหา อีปอเห็นว่าเซียวจ้านอยู่ที่นี่ก็ดูสบายดี จึงไม่อยากจะเข้าไปกวน แต่เขาก็เที่ยวมาเฝ้ามองแอบดูเซียวจ้านอยู่แบบนี้เป็นประจำ และคอยตามเซียวจ้านไปทุกที่ แถมยังเหมาขนมที่ร่างบางทำจนหมด แล้วเอาขนมไปเลี้ยงกาที่บ้าน แต่ว่าเขาก็ยังไม่เห็นแฟนของเซียวจ้านเลยสักครั้ง คุณมีแฟนใหม่ไปแล้วจริงๆเหรอ อีปอได้แต่พูดกับตัวเอง เขาตั้งคำถาม แต่ไม่มีคำตอบ วันนี้เป็นวันที่เซียวจ้านต้องไปพบหมอตามที่หมอนัด อีปอก็แอบตามไปเหมือนอย่างเช่นเคย เขายืนมองโรงพยาบาลด้วยความสงสัย ไม่รู้ว่าเซียวจ้านป่วยหรือเปล่า ทำไมร่างบางถึงต้องมาโรงพยาบาล เซียวจ้านป่วยเหรอ คุณมาที่นี่ทำไม อีปอเอ่ยกับตัวเองด้วยความสงสัย